Q-Musso คุณหมอต่างจากกาแฟสมุนไพรทั่วๆไปไง เรียนอย่างนี้นะครับ กาแฟสมุนไพรทั่วๆไปเนี่ยถ้าเขาบำรุงสายตาก็บำรุงสายตาลดความอ้วนก็ลดความอ้วนนะครับหรือทำให้ขาวก็เอาสารสกัดต่างๆที่มีคุณสมบัติเหล่านั้นใส่ไป แต่ของผมทำเหมือนกับอาหารเสริมที่จริงของผมนี่คือ สมุนไพรในรูปแบบกาแฟนะซึ่งที่จริงมันเป็นตำรับเหมือนกับตำรับยาเลยด้วยเอาองค์ความรู้ที่ผมมีผมเอาองค์ความรู้พวกนี้ใส่มาหมดเลยนะทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์เลยเพราะอะไรฮะศาสตร์คือเอาความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาใส่ศิลป์คืออะไรต้องทำไงให้มันออกมาอร่อยเพราะฉะนั้น Q-Musso เป็นกาแฟดูแลสุขภาพที่อร่อยเน้นเรื่องการปวดเมื่อยครบทุกองค์ประกอบที่ทำให้ปวดเมื่อยไม่ว่าจะเป็นการไหลเวียนเลือดไม่ดีของเสียในเลือดเยอะเกินไปไขมันเยอะน้ำตาลเยอะหรือแม้กระทั่งลมในท้องเยอะนะ ผมใส่มาหมดเลย ที่สำคัญนะฮะคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกที่ทำให้ปวดเมื่อยผมก็ใส่คอลลาเจนเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้เสริมทั้งสุขภาพแก้ปวดเมื่อยและบำรุงร่างกายไปพร้อมกันเลยและคุณทานได้ในระยะยาวปลอดภัยครับด้วย ความรู้ที่ผมมีผมทุ่มใส่ไปนี้หมดเลย